ที่ผ่านมาเราใช้ข้อมูลจากเนี่ยดาวเทียมหรือวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันมันเต็มที่แล้วหรือยังอาจารย์
มันเต็มที่แล้วหรือยังด้วยตัวเทคโนโลยีเองนะคะ อย่างที่บอกว่าก็คือด้วยตัวเทคโนโลยีเองเนี่ยเขาก็จะมีการโคจรเนาะเขาก็จะไม่เหมือนกับกล้อง ซี ซี ที วี ที่เขาจับอยู่ตลอดเวลาก็จะมีเสียงแบบทำไมไม่ถ่ายทุกวันทำไมไม่มีข้อมูลที่มันถี่กว่านี้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นในเรื่องของเทคโนโลยีแต่ในส่วนนี้ค่ะทาง GISTDA เองเราก็มองว่าโอเคว่าในส่วนของการมีภาคีเครือข่ายเพราะการลงทุนทางด้านดาวเทียมมันมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมีภาคีเครือข่ายแล้วก็เครือข่ายในเรื่องของดาวเทียมสำรวจทรัพยากรต่างๆที่พอเกิดเคสวิกฤตขึ้นมาเนี่ยค่ะเราก็พยายามหาความร่วมมือทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะรวมไปถึงในเรื่องของเป็นแนวทางในเรื่องของการพัฒนาตัวของเอ่อการพัฒนาการสร้างดาวเทียมที่เพื่อที่จะเสริมเพิ่มเติมเข้ามาจากเดิมที่เรามี
ครับ
ที ออส หนึ่ง ที ออส สอง อยู่นะคะในของประเทศไทยที่มีอยู่สองดวงตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือนโรดแมปของเราในเชิงของการที่นอกเหนือจากการเอามาดูในเรื่องของภัยพิบัติแล้วในเรื่องของพื้นฐานทางด้านของบ้านเราที่เป็นเรื่องของเกษตรหรือแม้แต่ในเรื่องของการวางแผนในเรื่องผังเมืองหรือในเรื่องของทรัพยากรน้ำต่างๆหรือทรัพยากรอื่นๆที่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยค่ะคือแต่ละหน่วยงานก็จะมีเทคโนโลยีของตนนะคะแล้วก็พื้นที่ที่ทำงานเนี้ยโอเคของ
ครับ ครับ
GISTDA เนี่ยอาจจะสามารถดูได้ทั้งประเทศแต่เราจะไม่สามารถเจาะลึกลงไปได้นะสที่เป็น local scale ก็คือระดับที่แบบลงไปหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาเป๊ะๆขนาดนั้นใช่ค่ะหรืออย่างทางบางหน่วยงานเองเนี่ยเขาก็จะดูแค่น้ำในชลประทานแต่พอนอกชลประทานก็จะเป็นของอีกหน่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งโอเคว่าด้วยเทคโนโลยีที่เราใช้แต่อย่างไรก็ตามแต่เราก็ได้มีความพยายามในการที่จะแบบเอาข้อมูลของแต่ละหน่วยเนี่ยมาคุยกันแล้วร่วมกันวางแผนนะคะแต่อย่างที่บอกเขาว่าบางทีเนี่ยเราเป็นหน่วยที่อยู่ในส่วนกลาง
เป๊ะๆเลยอย่างเงี้ยนะฮะอ่าครับ ครับ
นะคะอันนี้ในมิติของตัวเองนะว่าเป็นหน่วยที่อยู่ในส่วนกลางแต่บางทีอะค่ะเราส่งข้อมูลไปยังที่อยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูว่าเขารับรู้มากน้อยแค่ไหนหรือมันมี
ครับ
field gap ที่มันแบบเอ๊ะ message มันหล่นหายไปตรงตรงไหนอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ